โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแส
แต่เช้า
ทุกวันอาทิตย์เช้าๆแบบนี้นะครับพบกับเราสองคนแล้วก็พระมหาสมปองแต่วันนี้พระมหาสมปองท่านติดกิจนิมนต์มาไม่ได้
ครับ ครับ โอ้โหน่าเสียดาย
นะก็จะนำเรื่องราวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นประเด็นเด็ดประเด็นดังประเด็นที่คนก็พูดถึงกันเนี่ยนะฮะสนุกสนาน
ครับ ครับ อืม
มาพูดคุยกัน
ครับพี่หนุ่มครับ
อย่างเช่นเรื่องแรกในวันนี้ครับเรื่องราวของคุณปารีณาเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐ
โอ้โห
เธอเป็นสสมาสี่สมัยนะฮะอยู่มาตั้งแต่สมัยไทยรักไทย
อ่า โอ้โห
จนวันนี้เนี่ยนะฮะสมัครสสผ่านทางพลังประชารัฐ
อ่าปาร์ตี้ลิสต์
คะแนนท่วมท้น
โอ้โห
คะแนนท่วมท้นเลยนะฮะ
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อของเธอนะครับคือคุณทวีไก่คุป
ครับ
นะฮะก็ถือว่าโด่งดังจริงๆทีนี้เนี่ยประเด็นถัดมานะฮะที่เป็นประเด็นกันก็คือเป็นเรื่องราวที่เธอนั้นออกมาในโลกโซเชียล
อ่า
มีการไลฟ์นะครับมีการไปพูดพาดพิงต่อว่าต่อขาน
ครับ
สสท่านหนึ่งซึ่งตอนที่เปิดสภาเนี่ยนะฮะตอนไปพูดกับทางท่านประธานในสภาเนี่ยไม่ได้มีการยกมือแล้วก็ขออนุญาตที่จะพูด
อืม ครับ
กับกดไมค์แล้วก็พูดเลย
อ๋อ
หลังจากนั้นก็มีการบอกว่านู่นนี่นั่นต่างๆนานาแล้วมีคำหนึ่งที่หลุดออกมาคือคำว่า
อีช่อ
คำนี้แหละฮะคำว่าอีช่อ
เออ นี่เป็นประเด็นเลย
คำนี้เนี่ยนะฮะทำให้กระแสโลกโซเชียลจับตามองนะครับว่าคำว่าอีช่อเนี่ยคุณไปพาดพิง
อืม
ถึงสส ปาร์ตี้ลิสต์พรรคอนาคตใหม่
อ่าที่มีชื่อเล่น
อย่างคุณพันนิกาหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเธอมีชื่อเล่นว่าช่อ
ช่อจริง
แล้ววันนั้นนี่นะฮะคุณช่อ
ๆนี่
ซึ่งประเด็นในวันนั้นคุณช่อเองก็ได้มีการพูดคุยกับทางท่านประธานด้วย
ครับ
เพราะว่าทางคุณเอ๋นะฮะหรือคุณปารีณาเนี่ยได้มีการบอกเลยว่าอยากจะสอน
อืม
บทเรียนเหลือเกินในการเข้าสภา
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเชิญมาคุยในรายการโหนกระแส
อ่ะเป็นไงบ้างเห็นพี่หนุ่มคุยกันโอ้โห คนคอมเมนต์เยอะมากเลยคุณเอ
มาคุยในโหนกระแสปรากฏก็ถามเธอ
เออ อ่า
บอกอีช่อนี่คือใคร
อ่าเขาถือว่าไงฮะ
คุณไปพูดถึงใครเขา
ครับ
เขาบอกว่าอ๋อคำว่าอีช่อเนี่ย
เออ
เป็นคำพูดแถวบ้าน
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
พูดเพื่อที่จะหมายถึงคนคนหนึ่ง
เออ ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลที่เรียกว่าไม่มีมารยาท
อ้าว
เขาใช้คำว่าอีช่อเป็นแทนคำนั้น
ครับ
ทุกคนงงเป็นไก่ตาแตก
เออผมก็งงผมดูอยู่
เธอบอกเธอเป็นคนโพธารามเป็นคนราชบุรีแล้วบอกภาษาเป็นภาษาที่บ้านเธอภาษาท้องถิ่น
ครับ อ่ะ อ่ะ
หลังจากนั้นคนชนคนราชบุรีนะฮะคนโพธารามเนี่ยตามหาพลิกตำรากันเลยทีเดียว
อ่ะ เจอไหมเจอไหม
ไม่เจอ คนงงว่าเอ๊ะมาได้ยังไง
แต่ผมชอบประโยคนึงที่หนุ่มถามแกนะ
ฮะ
ผมนั่งดูอยู่บอกเออคุณคุณปารีณาคุณเอ๋
ฮะ
ถ้าพูดแบบนี้คือเหมือนกับว่าพี่ชอบหมายถึงภาษาที่ในท้องถิ่นเหมือนกับแถแถกไปหรือเปล่า
เออ สีข้างถลอกไหม
สีข้างหลอกหรือเปล่า
ถามกันไปอย่างนี้เหมือนกัน
อ่าแกว่าไงฮะ
นะแกก็บอกว่ามันไม่ได้แถ
อ่า
เออเนี่ยนะฮะปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมมันพีคจริงๆมีนะครับ
ว่าไงฮะ อุ้ย
ในเว็บไซต์พันทิปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่
โอ้โห
มีคนด่าฮะโดนเพื่อนด่าว่าอีช่องงเลยครับ
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ เมื่อคืนคุยกับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงทางโทรศัพท์มาคุยไปคุยมามันด่าผมว่าอีช่อ เห็นไหมฮะ
เออ
เนี่ยคุณผู้ชมคือหลายคนก็เลยไปตอบคอมเมนต์นี้
ครับ
นะฮะตอบโพสต์นี้บอกว่าอ๋อคำว่าช่อเนี่ยมันหมายถึงดอกไม้หลายๆดอก
อืม
แทนที่จะด่าว่าอี
ดอกเดียวอ่า
อ่า ก็มาเป็นอีช่อซะเขาก็เลยบอกเป็นอีพวงได้ไหมล่ะแต่ว่ามันมีคนใช้คำนี้จริงๆแล้วคุณผู้ชมดูข้างล่างนะฮะ
เป็นหอบซะ เออ มี เออแปลกมากเลย
เห็นไหมฮะลงวันที่เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
เห็นไหมฮะ
อืม
เนี่ยนะครับปีห้าเจ็ด
ครับ
มีคนงัดคำว่าอีช่อมาพูด
โอ้โห
เออเอาสิอ่ะนี่
อ่า
แต่ล่าสุด ล่าสุดเข้าไปอีกนี่ไม่รู้กี่ล่าแล้วนะ
อ่า
ล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ครับไปไงฮะ
ทางคุณเอ๋ปารีณาไปปอทครับ
ไปไหนฮะ ไปทำไรฮะ
ไปแจ้งความเอาผิดคนที่ด่าเธอ
โอ้ โอ้
ในโซเชียล
ครับ
นะครับก็ได้มีการไปแจ้งความเรียบร้อยบอกจะเอาผิดทุกคนนะฮะที่พูดจาด่าทอเธอหมิ่นประมาทเธอ
อืม อืม
นี่นะครับนั่นคือเรื่องราวของคุณปารีณา
ครับ
ไปอีกเรื่องหนึ่งฮะ
โอ้โหเรื่องนี้ฮะต้องบอกว่าเรื่องโอละพ่อ
ทำไมฮะ
มีพม่าคนหนึ่งฮะก็ไปแจ้งตำรวจไปร้องทนายคนหนึ่ง
อืม อืม
บอกว่าทองที่ฝังลงในดินแถวแถวนครนายกหายไปพี่หนุ่ม
เชอรี่
นั่นแหละ
เชอรี่คือลูกสาว
นั่นแหละ
อ่า
ปรากฏว่าเขา เขาเป็นที่เราจากภาพเนี่ยนะปรากฏว่าหนึ่งมันจะมีมีการขุดดิน
อ่า
ภาพที่แม่นั่งอยู่ตรงจุดที่แม่แอบฝังอยู่
อ่า
แล้วเราก็ถามว่าแม่ ทำไมแม่ถึงเอาทองมาฝังอ่ะ
เออ
ตัวแม่บอกว่า แม่ฝันว่าทองเนี่ยของลูกสาวที่แขวนอยู่ในเชอรี่เนี่ย
เออ
มันจะหาย
นั่นไง
ให้เอาเชอรี่เอาแม่แม่แม่ไปฝังประมาณเจ็ดบาท
นี่ไง
และปรากฏว่าอยู่ๆเกิดลูกสาวอยากจะเห็นว่าเออทองยังอยู่เปล่าแม่ก็ไปขุดไม่เจอ
ทองหาย
ทองหายแล้วเป็น
แม่เป็นลม
เป็นลมมาไม่พอ
แม่เป็นลมอยู่ตรงนั้นเลย
ไปร้องทนายรณรงค์ลงก็หนึ่งแรงนักข่าวไปไปแจ้งควงแจ้งความที่โรงพักองครักษ์
อืม นี่นะฮะคนร้ายทิ้งเอาไว้คุณผู้ชม
นี่ นี่
มีมีดอิโต้
ครับ
มีห่อทอง
ครับ
มีกระปุกพลาสติกนะครับ
มีมีดด้วย
อ่านี่มีดอิโต้นี่รองท้องรองเท้าอยู่นี่หมดเลยนะครับ
รองเท้าด้วย นี่
เป็นสร้อยคอทองคำหนักสามเส้นนะอ่าสามเส้นนะฮะ
ครับ
มีสร้อยกำไลข้อมือสองเส้นมีหวงมีแหวนต่างๆนานา
ครับ
เอาใส่ไว้ในนี้หมดพี่สงกรานต์
ถูกต้องฮะและที่สำคัญวันนั้นอ่านข่าวนี้พอดี
อ่า ครับ
ผมก็สงสัยเอ๊ะเรื่องนี้มันแปลกๆพี่หนุ่ม
อืม
ว่าใครเป็นคนที่มาลักลอบขุดหรือเปล่าเราเห็นภาพหนึ่งตัวมีด รองเท้าถุงทองอยู่เราก็บอกว่าให้ให้บอกว่าตำรวจเอาไปส่งตรวจจะหาอะไรในมือแฝง
ปรากฏว่า
อยู่ๆหายไปหมดเลย
นั่นไง
แสดงว่าไอ้คนที่ขโมยมันต้องรู้
เออ
มันต้องดูตีข่าวเช้า
อืม
แน่มันหายหมดเลย
ครับ
สุดท้ายมันโอละพ่อเลยพี่หนุ่ม
ทำไมฮะ
วันที่คุณรณรงค์พาแม่ไปให้ปากคำตำรวจขอสอบแบบใกล้ชิดหน่อย
อืม
หลายชั่วโมงเค้นไปเค้นมายอมรับเลยตอนแรกเสียงลมร้องไห้กันมั้งโอ้แม่เอาไปขาย
สรุปแม่เอาไปขาย
มีตัวจำนำ เอาไปขายพอเอาตัวจำนำฝังลงไปอีก
นี่ไง
ฝังลงอีกตำรวจบอกทำไมต้องฝังอะกลัวตัวจำนำจะหายอีก
คือสรุปแล้วง่ายๆคุณผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
แม่ หลอกลูกสาว
ถูก
หลอกตั้งแต่บอกว่าฝันเลยล่ะ
อ่า
ตอนที่ลูกสาวเนี่ยนะฮะซื้อทองมาแม่เห็นทองแล้วแม่อยากได้ทองไปขายเหลือเกินเลยวางแผนบอกลูกสาวบอกว่า
ครับ
เนี่ยแม่ฝันนะ
เออ
ว่าถ้าเก็บไว้เนี่ยทองหายแน่นอน
อ่า
เอาทองให้แม่ซะเดี๋ยวแม่จะเอาไปเก็บไว้เอง
นี่
แม่เอาไปฝังสุดท้ายแม่เอาไปขาย
ครับ นี่
ให้ผัวใหม่
นี่โอ้โหพ่อเขาบอกว่าต้อง
แม่บอกนะบอกว่าผัวใหม่เนี่ยป่วยอยู่
โอ้
ก็เลยต้องเอาทองเนี่ยไปขายไปรักษา
ครับมันมีประโยคที่สัมภาษณ์มันคนละเรื่องกับตอนที่สัมภาษณ์ตอนแรกนะพี่หนุ่ม
อืม
จะฟังเสียงเหมือนกันเลย
อ่ะ
หลังจากจับพิรุธได้ฟัง
แล้วป้าคิดยังไงครับ
นะ
ถึงเอาของลูกไปนั่นนะ
ผัวป่วย
อ๋อผัวป่วย
ลูกสาวก็ทำพาสปอร์ตทำอะไร
อืมอืม
กลับบ้าน
ครับ
ป้าก็ไปประจำ
อืม มีคนมา อ๋อเพราะผัวป่วยเนาะ
ผัวป่วยหนักเลยตอนนี้ก็ขอเงินสี่เอ่อสี่แสนอีกแล้ว
อืม เหรอ
ก็ต้องหายไปก็ไม่มี
ผัวป่วยเป็นอะไรป้า
ฮะ
เป็นโรคอะไร
โรค
ตับแข็ง
อะไรตับแข็ง
อืม
ตัวที่หัวใจแข็ง
อะไรนะ
เลี้ยงด้วย
แทง อืม
นั่นแหละฮะพี่สงกรานต์
โอ้ เสียงคนละเรื่องเลยนะ
ผัวไม่สบาย
โอ้ไปนะขออีกสี่แสน
ก็ต้องให้ไป
นี่อ่ะ นี่แหละฮะ
โอ
แต่คุกเลยฮะไปแจ้งความเท็จแบบนี้อย่าทำเอาเป็นเยี่ยงอย่างเด็ดขาด
้ นี่นะครับนี่แต่ว่าในมุมของเรื่องทองนี่เป็นมันยอมความได้ถูกไหม
ก็คือหนึ่งเป็นเรื่องของแม่กับลูก
เออยอมความได้
ไม่เป็นไรลักทรัพย์หนึ่งแม่ลักทรัพย์ลูกลูกลักทรัพย์พ่อแม่เนี่ย
แต่แจ้งความเท็จนี่
มันเรื่องยอมความไม่ได้สิพี่หนุ่ม
เออ
ก็คือแต่ถ้าไปยอมไปยอมในศาลนะ
ฮะ
ลูกต้องแถลงศาลว่าที่แม่เอาไปเนี่ยก็คือหนึ่งก็ตกลงกันเอง
อืมอืม
นะครับ
อ้าวแต่ลูกเสียอกเสียใจ
เออ
นะฮะทองเจ็ดบาทกว่าเก็บหอมรอมริบสุดท้ายแม่เอาไปขายให้สามีใหม่
ครับ
นะเอ้าพักสักครู่ช่วงหน้ามีอะไรฮะ
ไปดู โอ้แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้ว
กระโดดถีบรถแจ๊ส
โอ้ปังปังปังหนีแฟบ
ไม่ทัน
ไม่ทันโดนเขาตับตับตับบ้าง
อ้าวเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ดูครับ โหนกระแสแต่ เช้า
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomin
โหนกระแสแต่เช้า
เอาละฮะกลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้านะครับ
นี่แหละครับต้องมาดูเรื่องนี้เลยพี่หนุ่มที่บอกว่าแม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วเขาบอกขับ
เรื่องอะไรฮะ อืม
ตามจี้
ฮะ
ตามจี้ทหารเรือตามขับตามจี้รถคันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาตามจี้เนื่องจากว่าเขาเห็นทะเบียนรถคันหนึ่ง
ครับ
มี อะไรบางสิ่งปิดใต้เลขทะเบียนรถพี่หนุ่มดูคันหน้าจอนี่ท่านผู้ชมมาสังเกตดูให้ดี
อืม
รถคันนี้ ขับตามจี้ติดๆแล้วนะครับ นี่ฮะ
อืม
เขาบีบแตรดังตลอดเส้นทางเลยนะครับ
ครับ
เขาไปขับตามรถ Honda Jazz สาเหตุก็คือว่า เขาอ้างว่ารถคันที่เขาบีบแตรดังนั้นเนี่ย มีการปลอมทะเบียนรถยนต์
อืม
ให้เห็นหมายเลขสามสิบสามด้วยปิดหมดเลย
ครับ
เขาเลยอดรนทนไม่ไหวถึงบีบแตรดังนอกจากนี้แล้วพอถึงติดปุ๊บทหารเรือคนนั้นเนี่ยตอนแรกเรานึกว่าเป็นข้าราชการลงมาเนี่ยนี่ตึ้งนี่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 ถีบรถแจ๊สนี่
ฮะ
คนทหารเรือขับรถวีออสนะครับ
ครับ
ที่เห็นนี่ฮะปิดประตูปุ๊บถอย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 เอาละเว้ยนี่ผู้หญิงลงมาแล้วนี่มาลงมาก่อนทุบตึงปักผู้หญิงเอาแล้วนี่ครับรถแจ๊สรถแจ๊สเตรียมออกแล้วนะรถยอดไป
ปรากฏติดไฟแดง
ปิดไฟไปไม่ได้เดี๋ยวดูฮะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ชุลมุนกัน เปิดประตูแล้วต่อยตบ ตบ ตบนี่
แม่ เขา
นี่
เขาไม่ได้ต่อยมันเขาเขาพยายามจะลากลงมาพี่
มันก็ต่อย อะไรแล้วดึงมัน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 เหมือนต่อยผมก็ลุ้นไปท่านผู้ชมมานี่เหมือนดึงกันเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อชุลมุนนี่นะครับโอ้โหพี่หนุ่มนี่
ครับ อ่า
มันเกิดในพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาลเออสารแดงนี่แหละฮะ
สารแดง นะทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเธอขับรถของเธอมาเฉยๆ
ครับ
แต่ว่าทหารเรือคนนี้เนี่ยนะฮะบีบแตรไล่เธอมาตลอดเวลา
อืม
นะครับพอเธอเปิดกระจกผู้ชายคนนี้ก็ยกมือยกไม้ด่าทอเธอแล้วก็บอกว่าทำไมถึงต้องมีอะไรมาปิดที่ทะเบียนรถด้วยเธอก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยเป็นคนเชื่อเรื่องโชคลาง
ครับ อ่า
พยายามหาอะไรมาปิดตรงทะเบียนหน่อยนะครับปรากฏว่าก็เลยเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะ
ครับ
คนที่ถ่ายก็บอกนี่นี่นี่เห็นไหมฮะ
อืม
เอามาปิดอย่างนี้
ครับ
นี่นะครับซึ่งเขาบอกว่าเลขทะเบียนเนี่ยไม่ถูกกับตัวเธอไงแต่ล่าสุดเนี่ยคือตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะฮะก็คือต่างคนต่างเจรจาไกล่เกลี่ยกันไปยอมกันไปขอโทษขอโพยกันไป
ครับ ครับ
แต่ทางฝั่งกองทัพเรือไม่จบนะฮะ
ครับ
สั่งตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องราวของทหารเรือนายนี้แล้ว
ครับ
นะบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าในขั้นตอนของทางคดีจะไกล่เกลี่ยกันไปแล้วแต่ทางทหารเรือยอมไม่ได้เพราะถือว่าเป็นการปฏิบัติเหมือนกับทำให้แบบเหมือนกับผิดวินัยอ่ะ
กองทัพเสียหายนะ
นะฮะเพราะว่าเหมือนกับไปไปใช้ กริยาท่าทางหรือก็แล้วแต่เนี่ยกับประชาชนซึ่งไม่ถูกไม่ควร
ครับ ครับ
เนี่ยนะฮะเขาก็ว่ามาแบบนั้นก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่า ถ้าผิดร้ายแรงเดี๋ยวโดนลงโทษทางวินัยแน่นอน
โลกโซเชียลเขาวิจารณ์คือปรับคนละร้อย
เออ
คือเขาแปลกตรงพลิกตรงนี้ว่าทำไมคุยตั้งนานจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้พี่หนุ่มครับเราเรียนในข้อกฎหมายสำคัญก็คือว่ากรณีถ้าเกิดทำร้ายร่างกายกัน
ฮะ ครับ
แล้วทุบรถกันนั่นคือความผิดยอมความได้ส่วนตัวแต่กรณีถ้าเรามีป้ายทะเบียนรถนะครับท่านผู้ชมฮะถ้าเราเอาไปปิดเนี่ยจะผิดเรื่องปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนะฮะราชการปลอมคุกนะครับพี่หนุ่มคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีและปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
อืม ครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พอกันทั้งคู่
ก็คือไอ้เรื่องที่ทำร้ายกับทั้งคู่แต่เรื่องของรัฐเป็นผู้เสียหายปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมเนี่ยยอมความไม่ได้สิ
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ทำไมสน.ศาลาแดงทำไมไม่แจ้งข้อกล่าวหาเอาให้ชัดพี่หนุ่มเรื่องนี้เพราะงั้นได้คนไปเลียนแบบบ้างอะเห็นคันนี้บอกเอ้ยไม่ฉลกเอาสติ๊กเกอร์ไปแปะหรือเอาทองไปแปะทำไม่ได้คือมีแนวคำพิพากษาเลยนะพี่หนุ่มนะ
อ๋อ อ่า ฮะ ครับ
ทำไม่ได้นะครับเรื่องนี้ฮะ
อืม
นะครับต้องบอกกล่าวกันนะ
อ้าวโอเคนะครับไปที่เรื่องรถนี้แล้วก็ไปถึงอีกหนึ่งรถแล้วกัน
โอ้โห
เป็นเรื่องราวของรถเบนซ์คันหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ครับ
ขับมาแล้วปรากฏว่าเดี๋ยวไปดูภาพนี้นะฮะไปชนรถกระบะคันหนึ่งแล้วกระบะนั้นพลิกคว่ำหมุนกลางถนนนะฮะเด็กกระเด็นออกมากลางถนนนี่ดูดิฮะ
โอ้โห
แล้วดูนะฮะ เด็กเนี่ยกระเด็นตกลงมาข้างนอกคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
โอ้โห
มีพลเมืองดี นี่นะฮะนอนอยู่ที่พื้นเห็นไหมครับ
โอ้โห
วิ่งเข้ามาแล้วช่วยอุ้ม
ครับ
ส่วนคนที่ขับรถเป็นคุณตาแล้วก็คนที่นั่งข้างเป็นคุณยายของเด็กคนนี้
ครับ
ตอนนั้นพ่อแม่เขาไม่อยู่ครับ
อืม
เด็กคนนี้นะฮะ มีเลือดออกที่จมูกและก็ปากพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านั้นหลังจากนั้นนะฮะกู้ภัยมายังไม่สามารถเคลื่อนตัวคุณตาคุณยายคู่นี้ได้เพราะว่าคุณตานั้นกระดูกหักเส้นเอ็นฉีกนะฮะ แล้วก็มีเลือดไหลอยู่ตลอดเวลาส่วนคุณยาย กระทบกระเทือนที่ศีรษะ ไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าเลือดออกในสมองรอดูอาการนะครับว่าจะต้องผ่าหรือเปล่าส่วนคุณตาผ่าแน่นอน นะฮะแล้วคุณคุณหมอบอกเลยครับคุณตานั้น น่าจะพิการ
โอ้
นะครับน่าจะพิการ
ครับ
ส่วนของเด็กตอนนี้อาการ ปลอดภัยแต่ต้องรอดูอาการเหมือนกันหลังจากที่รถเบนซ์คันนี้ชนรถกระบะคันเมื่อกี้นี้ไปแล้วคุณผู้ชมฮะ
ครับ ครับ
เขาพุ่งตะบึงต่อไปข้างหน้า
โอ้โห
แล้วก็ไปชนรถโตโยต้าโซลูน่าอีกคันหนึ่ง
ตูม
มีผู้เสียชีวิตในรถคันนั้นด้วย
โอ้โห
แล้วก็ยังไปเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งด้วยนะฮะ
ครับ
เนี่ยนะฮะที่เขาแล่นไปนู่นเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วคนขับอ้างว่าตนเองนั้นไม่ได้เมานะมีการตรวจว่าไม่ได้เมาไม่ได้มีแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเลยแต่
อ่า ครับ
กระบอกน้ำ
เออ
อันใหญ่ๆอ่าเยติ
เออแก้วน้ำ อ่าอ่า
มันหล่นลงไปเนี่ยฮะ
ติดตรงเบรก
เขาไปติดตรงเบรกเขาว่างั้นเขาอ้างแบบนั้น
เขาอ้างแบบนี้เออ เออ
ยังไงพี่
คือมันอ้างไม่ได้ต้องเลยท่านผู้ชมฮะบอกว่าอยู่ๆเนี่ยถ้าเราขับรถประมาทบอกว่าการอ้างเหตุไอ้แก้วน้ำติด จะอ้างพ้นผิดไม่ได้มันคนละเรื่อง
อืม
ประมาทก็คือประมาทต้องถูกดำเนินคดีอาญา
ยังไงต้องโดน
ต้องถูกดำเนินคดีอาญาแน่นอนนะเพราะว่าหนึ่งจะอ้างว่าไอ้แก้วน้ำติดแล้วไม่ต้องถูกดำเนินคดีไม่ได้
ไม่ได้
ผิดฮะ
นะฮะเอาแต่ที่แน่ๆนะครับก่อนหน้านี้พอรถชนไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีประเด็นข่าวเกิดขึ้นเลย
ครับ
ว่าคนที่ขับรถคันนี้เนี่ยนะครับ
เออ
เป็น พนักงาน
เขาเอาเป็นลูกจ้าง
ขับรถ พนักงานขับรถของเจ้านายคนหนึ่ง
ครับครับครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเอารถของเจ้านายเนี่ยไปขับ
อืม
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะเชื่อไหมว่าชาวเน็ตแป๊บเดียวเนี่ยขุดขึ้นมาเป็นภาพนี้ฮะ
โอ้โห
เป็นภาพของชายคนหนึ่งที่รับดอกไม้อยู่
โอ้โหจากใครฮะ
รับดอกไม้จาก
จากข่าวบอกว่าที่ปรึกษานายก
ที่ปรึกษานายก
รัฐมนตรีด้วยนะ
ใช่ฮะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละฮะเอาดอกไม้ไปให้ในวันเกิดของเขา
โอ้โห ครับ
คนก็เลยงงอ้าวไหนบอกเป็นคนขับรถเนี่ย
เออ
ทำไมที่ปรึกษานายกถึงเอาดอกไม้ไปให้
เออเขาบอกว่าดังนั้นเนี่ยเมื่อมันขัดแย้งกันเอ้ยนี่จากภาพไปที่ปรึกษานายกถ้าเป็นลูกจ้างใครจะมอบกระเช้า
ก็นั่นไง
เออการอ้างแบบนี้เพื่อจะต้องการหนึ่งเรื่องของการรับผิดชอบค่าเสียหายหรือเปล่าที่เขาพูดจากันสงสัยกันแบบนี้
แต่ที่แน่ๆเราได้มีการถามทางคุณแม่ของเด็ก
เออ อ่า
นะฮะคุณแม่ก็บอกเลยว่าวันที่ชนนะฮะจนกระทั่งถึงวันวันศุกร์ที่ผ่านมาอันนี้วันอาทิตย์นะฮะ
ครับ อ่าเป็นไงฮะ
วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการติดต่อมาเลย
เอาทำไมไม่ติดต่อ
วันที่ชนก็ไม่ได้ติดต่อเลย
อ้าว
นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเธอต้องย้ายคุณพ่อคุณแม่ของเธอคุณตาคุณยายแล้วก็ลูกสาวเธอเนี่ยนะครับไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ครับ เออ
นะฮะปรากฏว่าเธอต้องให้ทนายความของเธอเองเนี่ยโทรศัพท์ไปหาทางเจ้าของรถเบนซ์คันนี้โดยการไปหาเบอร์เองด้วยนะ
ครับครับ แล้วติด เอาติดต่อได้ไหม
ติดต่อได้แต่เป็นคุณแม่ของของของคนขับรับ
แล้วเขาว่าไงฮะอยากรู้
เขาบอกอย่างนี้ฮะบอกว่าเอ่อถ้าเกิดจะย้ายเนี่ยไปเอาประกันของรถเบนซ์กันแล้วกัน
อ้าว
รถของลูกชายเขาน่ะไปเอาเลย
เอาทำไมไม่แม่ไม่บอกลูกชายแม่ที่ขับชนเขาตู้มเนี่ยเอาประกันไปแจ้งต่อ โรงพยาบาล
เออ
ว่ามีชั้นหนึ่งอะ
มีคำตอบให้พี่เลยฮะคุณแม่ตอบกลับมาครับ
ว่า
ลูกฉันก็เจ็บเหมือนกันเพราะฉะนั้นเธอก็ไปเอาประกันเบนซ์เนี่ยไปโทรเอาเอง
อ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ให้เบนซ์มาจ่ายเอง
อู้อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
ก็นั่นไง
ผมเกิดมาไม่เคยเจอนะแปลกมาก
ก็นี่แหละพี่ได้เจอแล้วนี่
โอ้โห
งงเลยไหมล่ะ
งงทีฮะพี่หนุ่มจริงๆแล้วเราไปขับเฉียวชนเขาเนี่ยหนึ่งมันแสดงปฏิกิริยาอันที่สองมันเป็นเหตุบรรเทาโทษ
เออ ก็คือเป็นเป็นเป็นเหตุที่เรียกว่าเกิดขึ้นแต่ถ้าพูดถามพี่สงกรานต์ในฐานะของข้อกฎหมายเนี่ย
ครับ
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมไอ้กระบอกนั้นน่ะ
ไม่เกี่ยวเพราะหลักกฎหมายไม่ได้บอกว่าการกระทำโดยประมาทหรือมีแก้วน้ำขัดตรงเบรกและจะพ้นผิดไม่ต้องถูกดำเนินคดีอาญาไม่มีมันมีแต่ประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุกไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกินสองแสนประมาททำให้คนรับเจ็บสาหัสจำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือจำทั้งปรับ
เออ ครับ เออ โอเคนะครับ
ชัดๆ
เอาก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับว่าเหตุการณ์ภายหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามีบทสรุปของสองคดีมาให้ดู
โอ้โหนี่ปึ้งปึ้ง
ป้าทุบรถ
ปาทุบรถนะ
กับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่ถูกข่มขืน
โอ้โห
เป็นเด็กวัยรุ่นไปข่มขืนนะฮะสุดท้ายแล้วโดนพ่อเด็กเตะก้านคอซะสลบเหงือบเลย
เออ โอ้
โดนศาลตัดสินไปแล้วติดคุกกี่ปีแล้วพี่
โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดสามสิบหกปีกับอีกสามสิบหกเดือนหรือยังไงเนี่ยดูฮะ
อ้าว เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสแต่เช้าเอาเรื่องราวของป้าทุบรถซะหน่อยฮะ
ครับ โอ้โหฮะนี่ครับพี่หนุ่มฮะถ้าจำกันได้ท่านผู้ชมครับกรณีป้าสองคนนะครับคือนางสาวรัตนฉัตรนะครับและนางสาวมณีรัตน์เนี่ยฮะที่ใช้ขวานนะท่านผู้ชมจำได้ดูภาพจากหน้าจอเลยนะฮะ ลงมาจากรถนะ เดี๋ยวเธอเห็นดูฮะเธอจะเดินมาคว้าขวานมาแล้วฮะง้างมา ดูนะง้างฟันเตี้ยง
โอ้โห
โอ้โหไปแล้วสอเปี้ยง นี่เสียมกันนะช่วยกันตีปัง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 เนี่ยรถกระบะสี่ประตูที่มาจอดขวางหน้าบ้านของเธอฮะ นี่นะครับจากภาพนี้ย้อนไปเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ คดีนี้ศาลจังหวัดพระโขนงมีคำพิพากษาว่าจำเลยทั้งสองมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสามมาตราสามร้อยห้าสิบแปดนะครับศาลจำคุกคนละสามเดือนและปรับคนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแต่การนำสืบของจำเลยทั้งสองเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้หนึ่งในสามคงจำคุกคนละสองเดือนและปรับคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ศาลพิเคราะห์พฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าจำเลยทั้งสองกระทำความผิดเพราะความเครียดและความโกรธสะสมกันมาเป็นเวลานานประกอบกับความผิดที่กระทำไม่ร้ายแรงเห็นควรให้โอกาสจำเลยทั้งสองกับตนเป็นพลเมืองดีโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้สองปีครับ
ครับผม
นี่ฮะ
นี่นะฮะก็คือเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าตอนนั้นเกิดเหตุดังมากปีที่แล้ว
โอ้ดังมากครับเราก็กลัวว่าใครจะเอาเป็นตัวอย่าง
เหมือนเดือดเนื้อร้อนใจนะฮะเพราะว่าตลาดเนี่ยไปสร้างโอบล้อมบ้านแก
ครับครับ อ่าเข้าใจ
ทั้งที่ตรงนั้นเนี่ยเขามีกฎหมายว่าห้ามตั้งตลาด
ถูกต้องแล้วนอกจากนี้แล้วป้าแกก็ติดประกาศนะตรงหน้าบ้านว่าห้ามจอดหน้าอะไรต่างๆนะ
แต่ก็ยังไปจอด
เมื่อไปจอดไปฝ่าฝืนก็จึงมีเหตุเกิดขึ้นนะครับจริงๆอยากจะแนะนำท่านผู้ชมว่าถ้าใครมาจอดขวางหน้าบ้านเราอย่าไปทุบเรียกตำรวจมายกรถไปที่โรงพักและเขาเสียค่าปรับ
ก็เลยโดน นะฮะ ครับ อ่ะ
ค่ายกรถไป
โอเคนะครับไปอีกเรื่องหนึ่งผู้ชมครับเป็นเรื่องของอันนี้ก็เป็นบทสรุปเหมือนกันจำได้ไหมฮะเรื่องราวของหกโจนะฮะที่ไปขอโทษนะฮะไปล่วงละเมิดเด็กหญิงคนหนึ่งเข้า
นะครับ ครับ ครับ
แล้วพ่อเขารู้เขาตามมาเตะปากจนกระทั่งหงายท้องเลยนะฮะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีเป็นลักษณะเหมือนกับอบตคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็โดนพ่อเนี่ยเตะซ้ำด้วยต่อยไล่ชกต่อยนะครับสุดท้ายแล้วล่าสุดพี่สงกรานต์คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ศาลตัดสินมาแล้วนะครับ
ครับ
เด็ก หนึ่งถึงหก คนแรกเนี่ยนะฮะ สามสิบหกปีสามสิบหกเดือนแต่ว่าศาลท่านลดโทษให้กึ่งหนึ่งเพราะเด็กทั้งหมดให้การรับสารภาพนะครับจึงเหลือสิบแปดปีกับอีกสิบแปดเดือนสำหรับเด็กคนที่เจ็ดนะครับคนที่นั่งในที่เกิดเหตุที่นั่งดูแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเนี่ยนะฮะโดนไปสิบแปดปีสามสิบหกเดือนลดโทษได้กึ่งหนึ่งเหลือเก้าปีกับอีกสิบแปดเดือนครับแต่ศาลเห็นว่าเป็นเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดศาลจึงสั่งให้เด็กทั้งเจ็ดคนไปอยู่ศูนย์ฝึกศูนย์ฝึกสถานพินิจ จังหวัดลพบุรีเป็นเวลาห้าปีนะฮะสูงสุดเนี่ยเจ็ดปีแต่ถ้าเด็กทำความดีอาจลดโทษลงอีกตามคำสั่งของศาลนะฮะผมถามพี่สงกรานต์เป็นความรู้หน่อยดิ
ครับ
เด็กพวกนี้เนี่ยนะอายุไม่ถึงสิบแปดปีแล้วไปก่อความเดือดร้อนให้ชาวบ้านไปข่มขืนก็บ้างไปไล่ตีไล่กระทืบไล่ยิงไล่ฆ่าคนไปปล้นไปจี้แต่สุดท้ายเสร็จปุ๊บโดน
ครับ นี่
ตัดสินออกมา
ครับ
เป็นเด็ก
เนี่ยก็นี่
ไม่โดนอะไร
ก็นี่ฮะถึงบอกว่าบางทีการกระทำของเด็กและเยาวชนเนี่ยบางทีศาลท่านเมตตาให้โอกาสแต่ถ้าเด็กกระทำซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยบางทีต้องอาศัยผู้เสียหายอาศัยของตำรวจต้องช่วยกันว่านำพฤติการของเด็กที่มีพฤติการเหี้ยมโหดหรือพฤติการลุมโทรมเนี่ยให้ศาลท่านทราบเพราะบางทีศาลท่านไม่ทราบพี่หนุ่มถ้าใครไม่เอาข้อมูลนำเสนอศาล
อืม ครับ
เรื่องนี้เหมือนกันถ้าเป็นกรณีของเรื่องนี้ถ้าเกิดหลังจากที่ประกาศราชกิจจา ยี่สิบเจ็ด พฤษภาที่ผ่านมา
ครับ
ถ้าเป็นลุมโทรมหญิงแบบนี้นะ
อืม
โทษจำคุกตลอดชีวิตนะพี่หนุ่ม
คือเท่าที่เห็นเนี่ยผมสัมผัสมาในการอ่านข่าวเอ่ยหรือทำรายการมานั้นเยอะๆเนี่ยนะฮะสุดท้ายแล้วเด็กบางคนเนี่ย
ครับ
เข้าไปแล้วไปทำแล้วออกมาพอโตไม่ใหญ่มันเป็นโจร
นี่แบบหมูหยองไงที่เดียวที่ที่พ่อแม่เขามามานั่งคุยรายการพี่หนุ่มไง
เออ ฮะ
ปรากฏว่าไปมาปุ๊บก็ มีคนสงสารมีคนเรียกร้องอย่าประหารหมูหยองเลย
อืม
ทำไมคนที่เรียกร้องต่างๆไม่เรียกร้องให้กับผู้เสียหายบ้างอ่ะ
เออ
ผู้เสียหายโดนข่มขืนโดนฆ่าเนี่ย
เนี่ย
ทำไมไม่เรียกร้องแทนเขาบ้าง
คือเป็นไปได้ไหมว่าต่อไปมันจะมีกฎหมายที่ลงโทษเด็กเหล่านี้ที่ไปทำความผิดให้มันหลาบจำมากกว่านี้ไม่ใช่แค่แบบไปติดสถานพินิจหรืออะไร
จริงจริงๆแล้วเนี่ยศาลท่านเนี่ยท่านดูพฤติการ
อืม
จำเป็นอย่างยิ่งที่เวลาเกิดเหตุแบบนี้แล้วสื่อมวลชนต้องช่วยกันนำเสนอเรื่องของพฤติการของคนร้ายหรือตัวผู้ต้องหาแต่เราก็ปกป้องทั้งเหยื่อ
อืม โอ้จะไปไปเสนอยังไงพี่ทุกวันนี้ขนาดเป็นเด็กอายุสิบห้า
ในการคุ้มครอง
สิบหกไปยิงเขาฆ่าเขาต้องบังหน้า
อ่า เออ
อย่างเงี้ย
คือมันเป็นอย่างนี้พี่หนุ่มที่บอกพี่หนุ่มก็กระซิบผ่านรายการพี่หนุ่มเลยว่าที่เขาปิดหน้าปิดแต่เขาเกรงว่าผู้ต้องหามันจะไปพูดทำให้ผู้เสียหายซ้ำเติม
อืม
เนี่ยประเด็นนี้ประเด็นสำคัญที่สุดที่เขากลัวกันก็คือ
แต่ไอคนที่ไปทำเขานี่ไง
นี่ไง
มันมันถึงต้องปิดอ่ะ
คือหนึ่งที่เขาปิดเดี๋ยวเขากลัวว่าเรื่องไมค์จ่อแต่ถ้าเกิดห้ามพูดเนี่ย สำคัญจริงๆแล้วมันมีทางแก้พี่หนุ่มกฎหมายเนี่ยเขาออกมารวมทั้งเรื่องของคำสั่งผบตร
อืม
ห้ามให้เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าว
อืม
ถ้าไม่เอาตัวมา เอาภาพเอาภาพไงเอาภาพมาพี่หนุ่ม
ก็ไม่มีใครเห็น เออ
ภาพเนี่ยไม่ได้ห้ามอันนี้ผมไม่ได้ชี้โพงให้กระลอกนะก็ห้ามเอาตัวมาเพราะว่ากลัวผู้ต้องหามันไปพูดให้ทางผู้เสียหาย
เออเออ อ้าวแต่ที่เอาภาพออกมาเด็กไม่ถึงสิบแปดโดนอีก
ก็บังหน้าเลยถ้าผู้ต้องหาก็บังหน้าไป
มาก็บังหน้าจะไปรู้ได้ไงคือที่ผมถามเนี่ยคือหมายความว่าเป็นไปได้ไม่ได้จะให้คนในเห็นหน้ามันเลยว่ามันไอ้คนนี้มันทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่นะผมว่าที่จริงแล้วในอนาคตไม่แน่นะอาจจะมีพิจารณาเรื่องนี้
เออ เออไม่งั้นนะแบบ
น่าจะทำอีก
โอ้โห
คือเขาไม่ทันระวังตัวไงถ้าเห็นปุ๊บเออจะระวังไอ้คนนี้
มันก็ไปทำคนอื่นอีกไอ้เด็กพวกนี้
ถูกอ่ะ เนี่ยตรงนี้ต้องฝากด้วยนะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆอยากให้ภาครัฐดูแลในเรื่องนี้ก็คือการบางทีการเปิดบางส่วนให้สังคมรับรู้ได้ป้องกันตัว
นะ ครับ ไม่หรอกคือเอาหนักๆหน่อยเวลาเด็กมันไปก่อเหตุนี้เอาหนักๆหน่อยคืออยากให้โทษมันเท่าผู้ใหญ่เลยอะ
เออ ครับ
เนาะ